สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคนหัวลุกอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ แขกรับเชิญพิเศษครับคุณปอนจารุวัฒน์ครับผม
สวัสดีครับผมปอนจารุวัฒน์ครับ
แปะ ครับแปะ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 
<chuckles>
วันนี้คุณปอนมีเรื่องเล่าขนหัวลุก อะไรมาเล่าให้ฟังบ้างครับ
ฮะ อันนี้กูเล่าเหรอ
ใช่ก็กูบอกมึงเป็นแขกรับเชิญไงเวร
น้องต้าหายไปไสล่ะ
แล้วมึงเข้ามา แล้วมึงเข้าสตูกูมาได้ไงเนี่ย
ผมขอนึกเรื่องแป๊บหนึ่งครับนึกเรื่องแป๊บหนึ่ง
ได้ครับระหว่างนี้เราไปชม ทุยรับชม โฆษณา
คิดมาหรือเปล่าโฆษณาคิดมาหรือเปล่าเล่นมาแล้วเนี่ย
ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ
อะไร
Gartic Phone
ฮะ
Gartic Phone โปรแกรม วาดรูปสุดหรรษาเย้
เอาง่ายๆอย่างนี้เหรอ เอาง่ายๆอย่างนี้เหรอ
ไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาไปลงแล้วแบบเป็นสปอนเซอร์ไง
เอาไว้เข้ารายการยังแต่เข้ารายการหรือยัง ตอนนี้แต่เข้ารายการแล้วใช่ไหม
ตึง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 เอี๊ยดตึง
คน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
หัวลุกชนะ
ช่วงนี้ก็ มาพบกับ ผมกิต
ฮะ
ศรีภูมิ ผสานนะครับ
ฮะ นั่นชื่อพิธีกร
ศรีภูมิผสาน
อ๋อครับ
ใช่ๆเขามีแต่กิตศรีภูมิเศรษฐ์กูกิตศรีภูมิผสาน หรือกิตศรีศาลพระภูมินั่นแหละ
อ่าครับ อ่าครับ
เอาละครับคุณปอน
ครับ
พร้อมไหมครับที่จะเล่าเรื่อง
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับโยนมาขนาดนี้แล้ว
ขนหัวลุก ครับผม
เออ มันเป็นประสบการณ์ช่วงเดือน ธันวาที่ผ่านมาครับ ไม่นานเอง
ธันวาปีใหม่ก่อนปีใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับช่วงนั้น
ครับผม
อ่า
แล้วยังไงครับ
คือผมจำได้ว่าผมเนี่ยเข้าไปอาบน้ำ ตามปกติเลยครับ
ครับผมอาบน้ำครับ
ใช่ครับอาบน้ำแล้วคราวนี้ ก็อาบปกติเลย อากาศช่วงนั้นหนาวครับหนาวหนาวมากก็เลย
หนาวมากใช่ๆครับหนาวมากครับ
ใช่ครับก็ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นอาบ
ที่
ปกติเลย ครับ
ที่คุณอยู่นี่คือในไทยหรือว่าแบบ เป็นแบบลอสแอนเจลิสหรือว่าแบบลอนดอนเหรอครับ
อ๋ออยู่ในไทยอยู่ในไทยเลยครับผมอยู่ใน
น้องมาแล้ว
มาแล้วฮะ
ไทย
อ๋ออ๋อในไทยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับในไทยเลยครับเออก็คือ
อากาศก็หนาว
ตอนนั้นก็คือไปออกไซต์งานที่ต่างจังหวัดเนี่ย
ออกไซต์งาน
คือก็ ใช่ครับก็เลยไม่ค่อย
ไซต์นี่แบบเสียวเปล่าครับ
โอ้ย
มาแล้ว
อันนั้น sideline ฮะ
เอ
<chuckles> ไซต์คอ
อ
อ๋อโทษทีครับต่อได้เลยครับ
อ่าครับ
What the fuck?
ครับผม
ก็เรื่องรายละเอียดงานนี่จะไม่ขอพูดแล้วกันนะครับเป็นเรื่องของงาน
โอเคครับเราจะข้าม
ครับครับ เราจะข้ามเรื่องงานไปครับครับผม
งานเกี่ยวกับ สายงานไปโอเคครับผม
คือระหว่างนั้นก็คือ
อยู่ที่สายงานครับโอเคครับ
ไปนอนที่โรงแรมด้วยครับ
ฮะอ๋อคือกลับจากไซต์งานใช่ไหมครับ
เป็นโรง ใช่ครับแล้วก็ไปพักที่โรงแรมที่ต่างจังหวัดเพราะว่าไม่ได้ทำงานที่บ้านตอนนั้นออกไปต่างจังหวัดก็
คุณ อ๋อ
ไม่ค่อยชินพื้นที่เท่าไหร่
อาเดี๋ยวขอเบรกสักครู่ครับเดี๋ยว
ครับ
เป็นขอเป็นนามสมมุติคุณเนี่ยคุณนามสมมุติชื่อให้เรียกว่าอะไรดีครับ ให้คุณ
ให้ผมคิดเลยเหรอครับ
เรียกว่าคุณ
คุณให้ผมคิดเรื่องแล้วจะให้ผมคิดชื่ออีกเหรอครับ
คุณควยหัวคอนครับผม
อาโอเคคุณคุ้ยหัว คุณคุ้ยแล้วกันนะครับโอเค คุณคุ้ยครับอยู่ที่ไซต์งานเราไปพักที่โรงแรมครับต่อเลยครับ
ครับ ก็ ปรากฏว่าตอน <coughs> ระหว่างที่อาบน้ำอยู่เนี่ยครับ
ครับผม
คือเรื่องที่ไม่คาดฝันที่สุดก็เกิดขึ้นในห้องน้ำระหว่างที่ผมอาบน้ำเลยครับ
ฮะ เป็นไปได้ยังไงอะ คุณอยู่ในห้องคนเดียวเลยเปล่าครับ
ใช่ครับตอนนั้นผมออกมาที่ไซต์งานคนเดียวเลยคือมาคนเดียวเลยไม่ได้มีใครมาด้วยเลย
คนเดียวเลย คนเดียวเลยโดดๆเลยไม่มีเลย
ผมคนเดียว ใช่ไปดูคือจะ
คนเดียวเลย
คนเดียวเลยครับคนเดียวแล้วแบบ อาบน้ำอยู่ดีๆฮะ
ครับผม
ไฟดับ เฮ้ยมีซาวเปล่าวะ
บ้าน่ะ
มีไอ้เปามีซาววะซาวหลอนๆอะ
คือแบบ
ไม่มีอะดิ
อืมอืมอืม
อาเชี่ย
อืม
มึงจะเป็นนักสืบโคนันหรือไงไอ้เวร <chuckles> อ๋อคือไฟดับนี่คือดับทั้งโรงแรมเลยหรือว่าแบบดับแค่ห้องคุณห้องเดียว
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันตอนคือผมอยู่ในห้องน้ำ
อ๋อคือไม่ได้ออกมาเช็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับคืออยู่ในห้องน้ำอาบน้ำอยู่แล้วคือ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะ
ไม่ได้ออกมาเช็กคือจ่ายเป็นเงินสดเลย
เปล่าครับจ่ายเป็นบัตรเครดิต
ฮะ ฮะ
เลยไม่ได้ใช้เช็คเออใช่ใช่
อ๋อโอเคครับโทษทีครับ ครับผม
คุณยังใช้เงินสดอยู่เหรอครับเนี่ยนี่มันยุคไหนแล้วเนี่ย
ไฟดับแล้ว ต้อง
ก็
ต้อง NFT เหรอ
<laughs> จนคนออกไปแล้ว <laughs> พูดจนคนออกไปแล้ว
อาครับ
ก็
แล้วไฟดับแล้วยังไงต่อครับ
คือตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่
โอ้
สระผมอยู่ครับคือฟองเต็มหัวเลยแต่ไฟมันดับไปแล้วอะ
สระผมไปด้วย ฟองนี่เต็มหัวเลย ไฟดับแสบตาเลย
คือเราก็ต้องกั้นใจครับอาบน้ำต่อ
ผม อ๋อ โอ้โฮนี่ถือว่าใจแข็งมากเลยนะครับที่อาบน้ำต่อได้เนี่ย
ใช่ครับก็ คือลืมตาไม่ได้จริงๆครับคือฟองติดตาอยู่ก็เลยต้องอาบต่อ
อื้อฮือ
คือถ้าลืมตานี่
ขนลุกขนลุกขนลุก
ผมว่า แสบแน่ครับแสบแน่ๆตาเนี่ยแสบแน่ๆ
โอ๊ย
ลืมไม่ได้จริงๆว่าถ้าลืมเนี่ย
ใจเด็ดมากเลยนะครับอืม
ยายด่า
อ๋
ฮะ
กดเล่นเกมได้
อ
โอเค
แล้วกดเล่นเกมได้แล้ว
อ๋อคือยาย
รอก่อนรอก่อน
เขาสั่งมาครับ
ก็คือ
<laughs>
ยายเขาเป็น สั่งสอนมาแต่เด็กอะครับว่าให้อาบน้ำอย่างงี้
อืมใช่ครับไม่ได้ ว่าอย่าลืมตานะเวลาอาบน้ำเนี่ย
ใช่ๆๆคุณต้องเข้าใจนะครับคุณ
ครับครับ
<chuckles>
เดี๋ยวมันเข้าตานะใช่ใช่สอนมาอย่างเงี้ยเราก็เลยจำมา
ใช่ๆ คุณ
จำลืมชื่อผมลืมชื่อที่คุณตั้งให้ผมแล้วครับมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม คุณขวยคุณขวย ครับผม
แล้วทีนี้ก็
หิว
ระหว่างที่
เมื่อกี้เอ็กต้าเสริมมาเมื่อกี้เงียบๆไปนะครับ
แล้วก็ระหว่างที่ อาบน้ำอยู่เนี่ย
เอ็กต้าในห้องส่ง
ระหว่างที่กำลังพยายามล้างฟองจากหัวเริ่มรู้สึกว่า ข้างหลังเนี่ยมันแปลกๆแล้ว
ยังไงครับแปลก
มันเย็นมากมันแบบเย็น เหมือนแบบ
ๆนี่เย็นเลย
เหมือนแบบมีอะไรอยู่ข้างหลังแล้วคุณรู้สึกเย็นวาบมาข้างหลังอะ ผมก็เลยตกใจ หันกลับไปเฮ้ย
คนดู คนดูรู้สึกเหมือนผมไหมครับ
ใช่ครับรู้สึกครับรู้สึกอยากเล่นเกม
ลองลอง ลองจับที่ลองจับที่แขนดูครับ
ขนลุกเลยใช่ไหมฮะตอนนี้ผมพูดอยู่ผมก็รู้สึก หนาวๆอยู่เหมือนกัน
รู้สึกเมื่อยครับผมจับแขนแล้วผมก็นวด
เอาวะ <laughs> มอเตอร์จีพีก็มา
<laughs> ไอ้เหี้ย
อะไรวะไม่ใช่ของกูนะไม่ใช่ของกูนะ
เอาละ
ไอ้เปาเสียงโคตรดังเลย
ไม่ใช่ของกู
ของใคร
เปิดคอ
กูไม่รู้กูไม่ใช่ของกู
เปิดคอเลย
คือพอผม
ครับผมครับผม
หันหลังไปอ่ะคือแบบผมกั้นใจมากคือตอนนั้นผมล้างหัวเสร็จแล้วหันหลังปุ๊บ
อืม
เฮ้ย
ใจเย็นมาก ผม
มันกลับไปเย็นข้างหลังผมอีกครับมันไปเย็นอยู่ข้างหลังผมเลยอ่ะผมก็เอ้า
มันคือแป้ง
บ้าน่ะ
เฮ้ย
เย็น
ผมหันมาแล้วอ่ะ
เย็นซ้ายทีขวาทีเลยเหรอ
มันพอผมหันมาหันปุ๊บ
ดับเบิลเย็น
เฮ้ยมันไปเย็นอยู่ข้างหลังผมอ่ะผมแบบเฮ้ย เป็นไรวะไฟก็ดับ
อ๋อ
เฮีย
เย็นซ้ายทีขวาที
ผมก็
ดับเบิลเย็นเลย
ว่า
โอ้ยเหี้ยเอ๊ย เล่นเกมแบบไปๆๆกดๆๆๆ พักช่วงพักช่วงเดี๋ยว
เฮ้ย
ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด
ต่อ EP ต่อ EP 2รอบหน้าไอ้บอลไปคิดก่อนไปคิดก่อน
ครับ ต้องต่อพีสองครับโอเคโอเคครับ
ไปคิดก่อน
จริงๆผมคิดจบจริงๆมันเรื่อง
เรื่องอะไรอย่างใช่ไหม
มันจบแล้วนะครับจริงๆพอผมหันกลับมาก็คืออ๋อฝักบัว
เอ่อ ครับ
ก็คือไฟมันดับไงฮะ
ฝักบัว ครับ
วัดใครเนี่ยใคร
จบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้มินมั้งไอ้มินมั้งเลย
ก็คือไฟมันดับใช่ไหมคุณบอล
มึงยังจะเล่าอีกเหรอ
<laughs>
ถามจริง
อะไรเล่าไม่เล่า
มันมามันก็ต้องเอาให้สุดอยู่วะ
มึงจะสุดไปคนเดียวก็
เนี่ย เรื่องมันจบแล้วเนี่ย
เออ
เออจบไปแล้วจบไป
เออ
จะลืมนะเนี่ยว่าจะวาดอะไรเนี่ย
แล้วแล้ว
ไฟมันดับไงก็คือไฟมันดับแล้ว
แล้ววันนั้นครับผม ครับผม
ไม่หยุด
น้ำฝักบัวมันก็เลยเย็นไง
<chuckles> เหมือนมึงชอบอะ
ไอ้เหี้ย
ผม
<laughs>
โอ้โห
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณไปพักโรงแรมที่สารคามเปล่าครับ
เฮ้ย กูรู้ได้ไงเนี่ย
ตึก ตึก Excel Paint ชั้น4ห้อง701ผมก็ไปพักต่อคุณ
นะตอนแรกก็มันจะจบแล้วแหละ
มันจะจบแล้วล่ะมึงต่อทำไมมึงจะต่อมาทำไมอีกเนี่ยมัน
ผมก็เข้าไปห้องเดียวกับคุณเลย แล้วผมก็แบบเดียวกับคุณเลยไฟดับ
ไม่ไม่ไม่คือ
ตานี่สบู่ปิดหัวครับผม
ไม่ใช่ห้องนั้นนะจบไปเถอะแต่ห้องตี้มึงเนี่ยรออยู่กันเต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เหี้ยเอ๊ยของดีๆบอลเตรียมฮาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เอาครับขอโทษครับโทษครับ